สวัสดีครับทุกๆคนผมอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดร้างที่อยู่กลางเมืองเชียงใหม่มีอายุราวๆ 500-600 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อจะพาทุกคนมาวัดร้างกลางใจเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก กับวัดเถรจันทร์หรือวัดพระธาตุแสงจันทร์ผมเดินทางเข้ามาในส่วนของเขต ศึกษาธรรมชาติป่าเชิงดอยนะครับบริเวณดอยสุเทพก็จะเจอเส้นทางนี่เลย นะครับเส้นทางที่เราจะเดินไปที่วัดพระธาตุแสงจันทร์หรือวัดพระธาตุ เถรจันทร์วันนี้ข้างในจะมีอะไรต้องติดตามปะ
วัดพระธาตุเถรจันทร์หรือวัดพระธาตุแสงจันทร์เป็นอีกหนึ่งวัดร้างที่อยู่นอกเมืองเชียงใหม่จุดเด่นของวัดนี้จะมีเจดีย์ประธานทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยมตั้งอยู่
ก็คือตอนนี้ทุกคนครับ วัดเถรจันทร์หรือวัดพระธาตุแสงจันทร์เนี่ยนะครับกำลังได้รับความนิยมก็คือผมดูจากหลายๆสื่อหลายๆโซเชียลเนี่ยนะฮะก็มีหลายๆช่องมาถ่ายมาชมวัดพระธาตุแสงจันทร์กันข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นบริเวณที่เป็นปลักหักพังเลยนะเป็นซากอิฐโบราณเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับจะเป็นยังไง แต่เส้นทางก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะแต่ว่า รอบๆตัวเราเนี่ยนะครับจะเป็นป่าไปทั้งหมดเลย โอ้โห มีทางเดินที่ รอบๆเลยนะแต่ไปไหนไม่รู้อ่ะ ยิ่งใหญ่มากทุกคน แต่เดินมานี่หอบเลยนะไหนก็มาแล้วนะทุกคนนะ สักหน่อย
วัดพระธาตุแสงจันทร์เนี่ยนะครับทุกคนถูกค้นพบเมื่อปี 2551 ครับค้นพบโดยกรมศิลปากรนะฮะเข้ามาขุดค้นทางโบราณคดีครับจากนั้นเนี่ยก็มีการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์เขาระบุกันว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์มังรายนะครับโอ้โหราวๆอายุเนี่ยนะครับก็ประมาณ500ปีนู่นเลยนะครับอีกทั้งเนี่ยนะฮะใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะทุกคนก็ยังมีวัดที่สร้างในสมัยเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันนั่นก็คือวัดฤาษีชีวกะแล้วก็อีกหนึ่งวัดเลยเนี่ยนะครับวัดพระนอนนั่นเองก็สะท้อนให้เห็นเนี่ยนะครับว่า การสร้างในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการสร้างวัดในรัชสมัยเดียวกันนั่นก็คือพญามังรายนั่นเองนะครับแล้วก็ กรมศิลปากรเนี่ยเขาก็ยังเชื่ออีกนะทุกคนว่าบริเวณนี้เนี่ยยังขุดแต่งไม่หมดนะยังมีโบราณสถานอีกหลายๆจุดเลยนะครับที่ยังถูกฝังอยู่ใต้ดิน
นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็พา มาชมในบริเวณวัดพระธาตุแสงจันทร์หรือวัดพระธาตุเถรจันทร์ร้างนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ร้างทั้งหมดไม่มีพระสงฆ์นะบริเวณนี้ก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้างปรักหักพังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ขนาด อายุกว่า 500-600 ปีนะทุกคนนะ ถ้าในอดีตเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีพระจำพรรษาอยู่นะครับย้อนกลับไปนะเหมือนเราย้อนกลับเวลากลับไปเนี่ยผมคิดว่าบริเวณนี้คงจะสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ในบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่วัดพระธาตุแสงจันทร์เท่านั้นนะยังมีอีก2วัดครับที่ผมจะพาทุกคนไปชมกันในบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าเชิงดอยสุเทพนะครับจะมีที่ไหนอีกเดี๋ยวติดตามผมมาแต่ที่นี่คือวัดพระธาตุแสงจันทร์หรือวัดพระธาตุเถรจันทร์นั่นเองฮะ ทางลงไปทางไหน อ๋อลงตรงนี้ มาเหมือนรู้อะ ไปทุกคน บริเวณนี้ก็จะมีสัตว์ป่าเยอะแยะนะทุกคนนะถ้าใครเข้ามาก็ต้องระมัดระวังเฮ้ยเราเจอวัว ทุกคนเราเจอวัว วัวแดงอ่ะ เห็นไหม เราเจอวัวแดงด้วย กำลังมากินน้ำเนี่ยทุกคน ถ้าใครเข้ามาบริเวณนี้ก็ต้องระวังนะครับ โอ้ทุกคน เราเจอน้องๆอ่ะ น้องๆเต็มไปหมดเลย แต่เขาบอกว่าห้ามเข้าใกล้สัตว์ป่านะทุกคนเรามาดูน้องเขาได้นะ แต่เราห้ามเข้าใกล้นะ โหทุกคนลำบากมากครับทาง น่าจะเกิดจากช่วงหน้าฝนนะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมพาทุกคนมาถึงจนถึงบริเวณที่เป็นวัดร้างอีกหนึ่งสถานที่หนึ่งที่อยู่บริเวณเดียวกันนะครับก็ห่างจากวัดพระธาตุแสงจันทร์ก็น่าจะประมาณสัก 300-400 เมตร ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็บริเวณนี้เนี่ยนะครับก็รอบๆตัวเราจะเป็นป่าหมดเลยนะครับแล้วก็เนี่ยทางที่มากันก็จะแบบ ขรุขระนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนู่นเลย คือเข้ามาในจุดเนี้ยนะทุกคนนะมันไม่มีคนเลยนะที่ผมมาเนี่ยแล้วก็บริเวณรอบข้างผมเนี่ยก็เป็นป่าไปหมดเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายทางให้ทุกคนดูนะว่าเป็นทางที่เป็นร่องลึกตรงกลางเลยนะถ้าใครจะเอารถอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบรถเรานิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงอีกหนึ่งวัดร้างวัดหนึ่งครับที่อยู่ในบริเวณด้านบนของวัดอุโมงค์นะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดร้างนะครับนั่นก็คือวัดพระนอนวัดพระนอนเนี่ยนะครับจะอยู่ใกล้ๆกันกับวัด ฤาษีชีวกะนะครับบริเวณเนี้ย ผมต้องบอกว่าผมเคยมานะครั้งหนึ่ง แล้วผมสัมผัสพลังงาน ได้ ซึ่งเนี่ยผมยังขนลุกอยู่เลยนะ คือต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในบริเวณนี้นะครับ คือถ้าลองมองไปจากด้านล่างทุกคน นะครับสะอาดมากนะครับ การจัดผังของวัด นี่คือวัดร้างนะไม่มีใครเข้ามา แบบอะไรนะทุกคนนะ คือ ไม่รกไม่อะไรเลยอ่ะ ไม่มีกิ่งไม้ที่หักร่วงลงมาแบบ เนี้ยแบบที่เรายืนเนี่ยดูดิแบบเนี้ย เห็นไหมเราจะมีกิ่งไม้อย่างเงี้ย แต่ข้างในไม่มีเลยอ่ะ ก็น่าแปลกเหมือนกันนะ เนี่ยดูต้นไม้ทุกคน เนี่ย อิฐนะทุกคนนี่อิฐนะ ต้นไม้คาบอิฐไว้เลยนะเนี่ยดูดิ นี่อิฐโบราณนะ700-800 ปีนะทุกคนนะ ถึงเปล่าอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดไปเองนะครับนี่คืออิฐโบราณนะครับ อายุประมาณกว่าประมาณสัก500 ปี โอ้โหเป็นอย่างนี้เลย เป็นอิฐโบราณ คือถ้าใครมาในช่วงของ หน้าฝน บริเวณนี้จะถูกตัวตะไคร่เนี่ยนะครับเกาะคลุมเป็นสีเขียวหมดเลยฮะ นี่คือต้นไม้โบราณจริงๆต้นไม้ ดูดิ สูงใหญ่มากนะครับ ไปกันต่อนะทุกคน ทางลงนะ ก็จะเจอ แนวอิฐ โบราณนะครับ อยู่บริเวณทั่วบริเวณนี้ไปหมดเลยอันนี้ก็อีกหนึ่งนะฮะนี่คือก็ เป็นอิฐเป็นหินเป็นดิน ก็ ผมพาทุกคนมาเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะมาศึกษา เส้นทางธรรมชาติแล้วก็มาดูในเรื่องของตัวโบราณคดีที่อยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่กันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครชอบเดินป่าใครที่ชอบเที่ยวนะครับ ก็ที่มาชมกันได้ อันนี้น่าจะเป็นบริเวณวิหารนะฮะบริเวณนี้วิหารของวัดนี้ ก็จะมีทางเดิน ระหว่างเดินมาเนี่ยผมเนี่ยขนลุกไปหมดเลยทุกคนนะ คือเงียบมาก ไม่มีใครเลยอ่ะ ดูครับ โอ้โห อันนี้เป็นต้นไม้โอ้สวยอ่ะ คู่กันเลยนะทุกคนนะขึ้นคู่กันเลยอ่ะ คือที่ผมมาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ ใหญ่ๆเลยนะครับสักส่วนใหญ่เลย อันนี้ทางกรมศิลปากรเขาก็มาขุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ มาขุดแต่งกันให้เห็นแนว รากฐาน แนว เจดีย์อะไรต่างๆนี่คือในป่านะทุกคนนะผมอยู่ในป่านะครับ บริเวณนี้ก็จะมีเนี่ยอิฐเห็นไหมมีสร้างอิฐด้วยนะมีอิฐกระเด็นมา อุ้ย ดูฮะโอ้โหประมาณนี้ครับ จะมีอีกหนึ่งจุดของวัดนี้ที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้บรรยากาศจริงๆนะทุกคนฮะนั่นคือบริเวณนี้ฮะ มุมต้นไม้ตรงนี้เลย มุมต้นไม้ตรงนี้ทุกคน นี่อ่ะ มุมต้นไม้ต้นนี้ เห็นไหม ทุกคนดูดิ สวยนะจากจุดตรงนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เวลาผมเดินมาทีไรแล้วเนี่ยนะครับผมเหมือนทะลุกาลเวลามาไงก็ไม่รู้นะทุกคน ดูภาพดิ เนี่ยตรงนี้เป็นซุ้มประตูที่จะเดินเข้าไปหาองค์พระวิหารนะครับ หรือพระประธานในโบสถ์นะ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆครับแล้วก็จากจุดตรงนี้นะครับตามทางไปทางนู้นเลยนะครับ จะมีฐานเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมอีกหนึ่งฐานที่มีไม้ ขึ้นกลาง เจดีย์เดี๋ยวตามผมไปดูกันนะทุกคน เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามมากถ้าใครมาเดินป่าแถวนี้หรือใครมาชมธรรมชาติแถวนี้ต้องแวะมาที่นี่ให้ได้นะครับ เนี่ยครับทุกคนครับเวลาเรา เดินออกจากบริเวณวิหารมาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมฮะนี่คือบันไดทางลงนะ บันไดทางลงในอดีต เฮ้ยมาอีกแล้วอะ เสียงเครื่องบิน เนี่ยเห็นไหมฮะแสดงว่าเราไม่ได้ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพก็เป็นเขตในเมืองนั่นแหละครับ โอ้โห ต้องเดินระวังนะ นี่สิ ลากเกาะยึด ตัวอิฐไว้นะครับ ใครมาช่วง หน้า ฝนเนี่ยจะได้เห็นบริเวณนี้นะครับเป็นสีเขียวหมดเลยนะ ตอนนี้ผมเดินมาบริเวณด้านล่างแล้วนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณป่าที่จะออกแนวรกทึบนิดนึง ทุกคนครับตอนนี้ เราเดินลงมาถึงบริเวณด้านล่างนะ บริเวณนี้ผมเหมือน ได้กลิ่นนะได้กลิ่นของการตัดไม้นะครับเพราะว่ามีใบไม้ ร่วงเป็นทางเลยอะ ดูดิ เหมือนเป็นทางเดินหรือว่าอะไรนะ โหดูดิ เนี่ยถ้าใครชอบเที่ยวป่าชอบเดินป่าผมแนะนำนะบริเวณนี้นะครับคุณจะได้มาเที่ยวป่าชมป่าจริงๆแล้วก็ จะได้มาเจอโบราณสถานที่อยู่กลางป่า นะครับแบบเร้นลับลี้ลับเลยนะครับเนี่ยดูดิทุกคนอิฐโบราณ กระจัดกระจายเต็มบริเวณไปหมดเลยนะอิฐโบราณนะ กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นที่บริเวณนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นอิฐโบราณทั้งนั้นเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมอีกหนึ่งโบราณสถานที่อยู่กลางป่า และผมจะบอกว่าผมเคยมา เจอ สิ่งลี้ลับบริเวณนี้มาแล้วเมื่อหลายปีก่อน นะครับ นี่คือบริเวณเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ ที่ตรงกลางมีไม้สัก นะฮะอายุน่าจะร่วมๆเบอร์กับเจดีย์แปดเหลี่ยมตรงนี้ นะฮะดูดิทุกคนไม้สัก ขึ้นกลาง ฐานเจดีย์ นะครับแล้วรากก็โผล่มาตรงนี้นิดนึงนะ รากก็โผล่มาตรงนี้นิดนึง ลักษณะแล้วเนี่ยนะครับเหมือนจะเล็กกว่า พระธาตุแสงจันทร์นะทุกคนนะ แต่ลักษณะฐานอะไรมุม คล้ายๆกันเลย บริเวณที่ผมเดินก็จะเป็น อิฐโบราณ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยฮะ แต่อิฐมีแต่อิฐ มีแต่อิฐ โหไม้สัก ใหญ่เลยทุกคน ล้มขวาง เดี๋ยว ไปทางนี้ฮะตามผมมา เนี่ยเดินป่าจริงๆอย่างนี้ทุกคนต้องงี้เดินป่า นี่เลยนี่เลย ตามผมมาครับ เรากำลังหา ทางเข้า อีกหนึ่งโบราณสถานนะฮะ โอ้ยบินกันจังเลยเครื่องบินนะฮะ บินกันจังเลย เนี่ยป่าหมดเลยนะทุกคนเป็นป่านะครับ เนี่ยเรามาถึงแล้วครับ คือต้องบอกทุกคนแบบนี้นะ ตอนนี้ วัดข้างบนที่เราเดินผ่านมา อันนั้นน่ะเป็นวัดพระนอนนะทุกคนไม่ใช่วัดฤาษีชีวกะ วัดฤาษีชีวกะจริงๆแล้วเนี่ยอยู่บริเวณนี้ ทางลงที่เราเดินมาเนี่ยคือวัดฤาษีชีวกะ ข้างบนเนี่ยคือวัดพระนอนร้างนะครับวัดฤาษีชีวกะก็ร้างเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ จะมี สิ่งปลักหักพัง เจดีย์ฐาน นะครับต่างๆเยอะแยะมากมาย โห ผมจะพาทุกคนไปไหว้ รูปปั้นของพ่อปู่ฤาษีชีวกะนะครับ ที่เป็นตามในอดีตแล้วเนี่ยพุทธประวัติแล้วเนี่ย เป็น หมอประจำตัวของพระพุทธเจ้านะฮะ คือบริเวณตรงเนี้ยผมคิดว่า เราอยู่บริเวณ ด้านบนนะครับด้านบนของวัดอุโมงค์นะครับ เพราะผมเห็นทางลงไปทางวัดอุโมงค์ได้อยู่ ที่เดินมานี่ไม่ใช่หินนะทุกคนนะเป็นอิฐโบราณ นะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ศาลนะครับ บรมครูแพทย์ ใครที่ไม่สบายนะครับใครที่ป่วยกระสอบกระแสะนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆที่อาจจะรักษาไม่หาย ลองมาอธิษฐานดูนะครับที่ศาลบรมครู นะครับพ่อปู่นะครับ ได้เลย เดี๋ยวผมขออธิษฐานนะใครเจ็บใครได้ป่วยในครอบครัวนะทุกคนนะ ก็มาขอพรกันได้ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วย ตั้งจิตอธิษฐานนะทุกคนนะ ขออัญเชิญเดชะบารมีพระมหาอิทธิฤทธิ์บรมครูแพทย์ ชีวโกมาร จงประทานยาทิพย์ ประทานประสิทธิ์ประสาท โรคภัยไข้เจ็บ ให้หายทันใจ สวาหะ นะอะ นาวะ โลคาพยาธิวินาศสันติ สาธุสาธุสาธุ เป็นอีกหนึ่งโบราณสถาน นะครับที่ผมมาแล้วผมรู้สึกแบบ มีพลังอ่ะบริเวณนี้มีพลังนะครับผมรับรู้ได้เลย เพราะว่าเราอยู่กลางป่าเลยนะทุกคนเราอยู่กลางป่า บริเวณเชิงดอย มาไปกันต่อครับทุกคนก็จะเป็นจุดสุดท้ายของการ ศึกษาธรรมชาติในเส้นทางของป่าเชิงดอยสุเทพนะครับ ก็ถ้าใครจะมาเนี่ยนะครับก็เดินทางมาได้นะครับเข้ามาด้านหลังวัดอุโมงค์ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าเชิงดอยสุเทพ นะครับก็เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่า ทางที่เดินไปทางนี้มันจะลงไปตรงวัดอุโมงค์ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเส้นทางด้านล่างได้หรือเปล่าแต่ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะฮะได้ยินเสียงเครื่องบินน่าจะใกล้กันอยู่ แต่ว่าเรามาเนี่ยเรามาทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติเงี้ยฮะมาจากทางด้านบน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบริเวณฮะที่อยู่รอบๆของตัวองค์พระวิหารนะทุกคนถ้ามองไปจากจุดนี้ จะเห็นฐานบันไดขึ้นไปข้างบนเลยนะบริเวณนี้เห็นไหมฮะ ดูครับ จะเป็นลักษณะนี้ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนเดิน ขึ้นบันไดขึ้นไปบนวิหาร นะครับ ตามผมมาฮะ นี่คือบริเวณวิหารนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นโบสถ์หรือเปล่า นี่จะมีฐานเจดีย์อยู่ด้านหลังวิหารนะฮะ นี่คือจุดสุดท้ายนะครับที่อยู่ในบริเวณ ของวัดร้างจะมีทั้งหมด3วัดด้วยกันนะทุกคนนะจะมีวัดพระธาตุแสงจันทร์หรือวัดพระธาตุเถรจันทร์มีวัดพระนอนที่เราเพิ่งเดินไปเมื่อสักครู่นี้ด้านบน นะครับแล้วก็วัด พ่อปู่ ฤาษีชีวกะจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเนี่ย3วัดบริเวณนี้จะเป็นวัดร้างหมดเลยนะครับที่อยู่บริเวณป่าเชิงดอยสุเทพ เหนื่อย เหนื่อย นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปบุกตะลุยที่ไหนกันต่ออย่าลืมนะฮะ ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ กดถูกใจกดแชร์คลิปออกไปให้เพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่อยากจะมาดูว่าเชียงใหม่จุดไหนน่าเที่ยวอย่าลืมดูช่องอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อด้วยกันละกันผมจะเฟ้นหาบริเวณสถานที่ สนุกสนุกสำหรับคนที่อยากจะตะลุยป่าเดินสายเทรล ติดตามอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อนะครับไปละ